เรื่องผีเฝ้าทรัพย์ โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา ครั้งโบราณนั้นคนแต่ก่อนนิยมฝังทรัพย์สมบัติอันมีค่าไว้ใต้ดินเพราะถือว่าใต้ผืนดินนั้นเป็นธนาคารใหญ่ที่รักษาทรัพย์อันมีค่าการกระทำแบบเดียวกันนี้ไม่เฉพาะแต่บ้านเราเท่านั้นประเทศอื่นๆก็เหมือนกันดังนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับขุมทรัพย์ใต้ดินนี้จึงมักจะเป็นเรื่องคล้ายกันการฝังทรัพย์ของคนใหญ่โตขนาดพระเจ้าแผ่นดินเจ้าเมืองหรือขุนนางผู้ใหญ่สมัยนั้นจะต้องฆ่าคนที่ขุดดินหรือทหารที่ทำหน้าที่ฝังทรัพย์เหล่านั้นเพื่อให้วิญญาณคอยเฝ้าพิทักษ์รักษาดังเช่นรายปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่เราเคยได้ยินเป็นนิทานนั้นตามตำนานเล่าว่านายโสมเป็นมหาดเล็กของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาองค์หนึ่งครั้งนั้นถูกข้าศึกปล้นเมืองสมบัติในท้องพระคลังถูกขนย้ายเอาไปฝังซ่อนแล้วก็ตัดคอนายโสมโดยเจตนาให้คนตายกลายเป็นผีเฝ้าขุมทรัพย์ของพระองค์ยังมีเรื่องเล่ากันอีกว่าตำแหน่งที่ฝังทรัพย์นั้นวันดีคืนดีมักจะปรากฏแสงสว่างเรืองให้ชาวบ้านได้เห็นกันอยู่บ่อยๆบางทีก็จะมีคนเห็นเป็นเรือชะล่าบรรทุกเงินทองเพชรพลอยเต็มลำแล่นไปบนบกบ้างก็เห็นเป็ดทองคำเดินหายไปตรงที่ที่ฝังทรัพย์นั้นนักขุดทรัพย์ส่วนมากแม้จะรู้ตำแหน่งที่ฝังทรัพย์แต่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถขุดเอาไปได้ทั้งนี้ก็เพราะวิญญาณของเจ้าของทรัพย์ยังคงห่วงใยและหวงแหนอยู่แม้จะตายจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามบางทีก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลานเช่นงูมันจะมาอาศัยอยู่ที่แหล่งฝังทรัพย์คอยทำร้ายผู้ขุดค้นหากไม่ได้มีความเกี่ยวดองเป็นลูกหลานหรือเจ้าของทรัพย์อนุญาตให้ผู้ที่บังอาจไปขุดบางรายก็เจอดีอาจถูกวิญญาณเจ้าของทรัพย์เล่นงานเอาจนปางตายไปเลยก็มีครั้งนั้นที่ชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเขตอำเภอบ้านแพนจังหวัดอยุธยาชายฉกรรจ์4คนกำลังขุดดินง่วนอยู่ส่วนทางที่ตะวันออกร่างของหญิงสาวชาวบ้านแถบนั้นนางหนึ่งกำลังเดินตรงมาด้วยความสงสัยทันทีที่หญิงสาวผ่านมาถึงกลุ่มชายทั้งสี่หล่อนก็ถามขึ้นว่ากำลังทำอะไรกันอยู่เลยจ๊ะนะชายสี่คนหันมามองดูหญิงสาวแล้วคนหนึ่งก็พูดว่าเอาสมบัติมาฝังหลานสาวอยู่แถวนี้หรือใช่จ้ะถ้างั้นก็ดีแล้วฉันอยากจะให้หลานสาวคอยดูแลสมบัติของฉันด้วยเดี๋ยวฝังเสร็จแล้วฉันจะมีรางวัลให้หล่อนตอบรับคำแล้วก็หันหลังออกเดินจะมุ่งหน้ากลับบ้านอย่างรวดเร็วโดยที่หล่อนไม่ทันรู้ตัวชายคนนั้นก็คว้าดาบวิ่งปราดเข้าฟันคอหล่อนทางด้านหลังจนคอขาดกระเด็นและนับตั้งแต่นั้นมาที่แห่งนั้นก็กลายเป็นที่สิงสถิตวิญญาณของแม่สาวน้อยคนนั้นซึ่งต้องเป็นผีเฝ้าทรัพย์ให้โจรอันหมายถึงชายสี่คนนั่นเองคืนหนึ่งเดือนหงายแจ่มฟ้าท่ามกลางบรรยากาศอันหนาวยะเยือกของเหมันฤดูชายสองคนกำลังง่วนอยู่กับการลงเบ็ดลาวในนาข้าวหนาวๆแบบนี้น่าอิจฉาไอ้คนมีเมียนะเว้ยนั่นเซแต่ข้าก็เตรียมของแก้หนาวมาเผื่อเราสองคนอะไรล่ะผ้าห่มหรือโธ่ไอ้ออดผ้าห่มน่ะมีความหมายอะไรวะต้องลูกทุ่งนี่สิวะใสแจ๋วเชียวมึง วางเบ็ดเสร็จออดก็ถ่อเรือเลาะกอข้าวมาจอดพักอยู่โคนต้นก้ามปูใหญ่ติดริมแม่น้ำระหว่างรอการกู้เบ็ดออดกับเวกก็จิบเหล้าแก้หนาวกันไปพลางๆพอดึกมากเข้าต่างคนต่างก็ชักมึนยามนี้เวกก็เกิดปวดท้องถ่ายจนทนไม่ไหวอุ้ยยาไม่ไหวแล้วเว้ยไอออดเอ็งหลีกเวกก้าวขึ้นจากเรือตรงมานั่งยองๆโคนต้นก้ามปูริมฝั่งบรื้อปวดชิบเป่งเลยเอาตรงนี้เหรอวะแต่แล้วเวกก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะจู่ๆก็ถูกถีบจนกระดอนตกน้ำอึลาดไปตลอดทางโอ้ยออดซึ่งนั่งอยู่ในเรือถึงกับงงไอ้เวกนี่ถ้าจะบ้าบนบกก็ดีแล้วเสือกโดดลงมาในน้ำปลาตื่นหมดเวกตะกุยตะกายมาที่เรือเฮ้ยไอ้ออดเดี๋ยวกูล้างก้นก่อนพอขึ้นมาบนเรือได้เวกก็ชะโงกหน้ามากระซิบกับออดกูว่ารีบไปให้พ้นจากที่นี่เถอะเมื่อกี้นี้กูถูกถีบฮะจริงเหรองั้นก็พผีนะสิเออเร็วเข้าสิวะออดจัดแจงคว้าถ่อเรือขึ้นมาแต่ทั้งคู่ก็ต้องขนหัวลุกชันเพราะโคนต้นก้ามปูในขณะนี้ปรากฏร่างสูงตั้งงานงำฮ่าฮ่าเสือกทะลึ่งจะมาอึบนที่ฝังสมบัติไปให้พ้นนะเจ้าออดไม่ฟังเสียงแล้วคราวนี้เรือถูกถ่อพวดจนแล่นอ้าวเหวอหมอพวงพ่อของเจ้าเวกได้ฟังคำบอกเล่าของลูกชายก็นั่งคิดอะไรอยู่คู่หนึ่งแล้วจึงพูดขึ้นว่าข้าพอจะรู้อะไรแล้วตรงไหนนะที่เองโดนผีหลอกใต้ต้นก้ามปูใหญ่สุดนาตกรรมริมแม่น้ำนั่นแหละหมอพวงคนนี้นอกจากจะเป็นหมอแผนโบราณแล้วแกยังเก่งในทางคาถาอาคมอีกด้วยจากคำบอกเล่าของลูกชายแกก็รู้ได้ทันทีว่าที่ตรงนั้นจะต้องมีสมบัติมีค่าฝังอยู่และแล้วดึกสงัดของคืนวันนั้นหมอพวงก็พายเรือมุ่งหน้าไปยังต้นก้ามปูใหญ่ริมแม่น้ำแต่เพียงลำพังผูกเรือไว้ริมตลิ่งเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาจัดแจงวงด้ายสายสิญจน์ล้อมตัวแกเอาไว้หยิบเครื่องสังเวยออกจากย่ามมาวางไว้ตรงหน้าพร้อมกับหลับตาเริ่มบริกรรมคาถาพลันลมหนาวที่พัดเอื่อยก็กรรโชกแรงจนอึ้งอ้าวกลายเป็นพายุผืนดินเบื้องหน้าตรงโคนต้นก้ามปูใหญ่ก็แยกออกเป็นหลุมลึกเผยให้เห็นโอ่งมังกรซึ่งภายในบรรจุเพชรนิลจินดาเงินทองจนล้นปลีโอ้โหทันใดกลุ่มควันสีขาวก็พวยพุ่งขึ้นจากหลุมปรากฏร่างคนสูงใหญ่อย่างเลือนลางในกลุ่มควันแล้วก็ชัดเจนขึ้นเป็นร่างของปีศาจผู้หญิงถือกระบองเหล็กอันโตเท่าลำตาลดวงตาทั้งสองลุกแดงราวแสงไฟนางปีศาจพูดกับหมอพวงว่าตาพวงแกต้องการอะไรจากข้างั้นหรือข้าอยากเห็นสมบัติที่ฝังอยู่พอเป็นบุญตาเท่านั้นแหละแม่นางแล้วแกอยากได้ไหมล่ะที่จริงแล้วข้าอยากได้แล้วแต่แม่นางจะกรุณาเถอะปีศาจสาวได้ฟังก็แหงนหน้าหัวเราะจนก้องทุ่ง เอาเถอะตาพวงนี่เพราะเห็นว่าแกขอข้าแต่โดยดีหรอกนะเพื่อมิให้เสียความตั้งใจข้าจะให้แกบ้างแกจงกลับไปบ้านก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าแกมาเอาไปข้าจะรอคอยคนมีบุญเพื่อมอบสมบัติเหล่านี้ให้แก่เขา ข้าจะได้หมดเวรไปผุดไปเกิดเสียที พูดเสร็จปีศาจนางนั้นก็หายวับไป ผืนดินตรงนั้นก็คืนสภาพปกติตะพวงพายเรือกลับบ้านอย่างดีอกดีใจ ครั้นพอเช้าวันรุ่งขึ้นตะพวงก็หวนกลับไปที่ต้นก้ามปูใหญ่ ก็พบห่อผ้าขาวห่อใหญ่ วางอยู่ตรงพงหญ้าโคนต้น แกก้มลงกราบด้วยความดีใจ เป็นบุญของข้าแล้ว รีบนำห่อผ้าขาวกลับบ้าน และเมื่อแก้ออกก็พบทองคำ7แท่ง โอ้โห ทองทั้งนั้นเลยกล่าวฝ่ายเจ้าออดบ้าง จากวันนั้นมามันก็ไม่กล้าไปลงเบ็ดแถวใกล้ต้นก้ามปูใหญ่อีกเลย เพราะเข็ดที่โดนผีหลอก เช้าวันนี้เจ้าเวกก็มาหาเจ้าออด เฮ้ยออดเว้ยทำอะไรอยู่วะ อ้าวเวก ข้ามีเรื่องอะไรจะพูดกับเอ็งสักหน่อย เอ็งดูอะไรนี่สิ เจ้าเวกพูดพร้อมกับล้วงเอาสิ่งหนึ่งออกจากอกเสื้อให้เจ้าออด นี่พ่อข้าให้เอามาให้เอง ให้ข้าเรื่องอะไรวะ ออดรีบแกะห่อกระดาษออกดู ทันทีที่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน เจ้าออดก็ตาลุกโพลงโอ้โหนี่มันทองนี่วะ ก็ใช่นะเซคืออย่างนี้นะ เอ็งจำคืนที่เราโดนผีหลอกโคนต้นก้ามปูนั่นได้ไหมจำได้แล้วไง ก็ที่นั่นมีสมบัติฝังอยู่เยอะแยะ พ่อข้ารู้เข้าแกก็เลยแอบไปขอจากผีนะสิได้มาตั้งเยอะ แล้วไอ้ทองแท่งเนี้ยพ่อข้าให้เอามาให้เอง เพราะเองมีส่วนทำให้พ่อข้าได้สมบัติมาไงล่ะ ทีนี้เองลองคิดดูให้ดีนะ ในเมื่อใครก็รู้ว่ามีสมบัติตั้งมากมายฝังอยู่ที่นั่นขืนปล่อยไว้วันหนึ่งคนอื่นจะมาขุดเอาไปกินเสียข้าเสียดายวะแล้วจะให้กูทำยังไงวะไอ้เวก ไอ้เซอร์ก็ไปขุดมันซะเองนะสิไอ้เวกไอ้ระยำโดนผีหลอกมาหยกหยกกูว่าอย่าทะลึ่งเลยจะดีกว่ามันจะมีสมบัติฝังอยู่อย่างไรก็ช่างมันเถอะตามใจนะถ้าเองไม่ไปข้าก็จะได้ไปชวนไอ้แมนไอ้ชินมันแล้วเองจะมาว่าข้าไม่ได้นะข้ากลัวว่าเชิญเองตามสะดวกเถอะข้าไม่เอาหรอกเท่าที่พ่อของเองให้ข้ามาแค่นี้ก็มากพออยู่แล้วความโลภของคนคืนนั้นเวกแมนชินก็พากันไปที่ต้นก้ามปูใหญ่พร้อมด้วยจอบและเสียมทั้งสามคนล่อเหล้ากันจนเมาแปละเพื่อข่มความกลัวหลังจากผูกเรือเสร็จไอ้แมนก็ลงมือขุดดินตรงพงหญ้าแถวโคนต้นก้ามปูกระทั่งผืนดินตรงนั้นเป็นหลุมลึกเจออะไรเข้าแล้วไอ้ชินรีบเอาเสียมขุดโกยดินบริเวณก้นหลุมออกพลันทุกคนก็ต้องอุทานออกมาอย่างตื่นเต้นโอ้ทองเพชรพลอยจมหูเลยแม่โว้ยไอ้เวกรีบกระโดดแผลวลงไปในหลุมแต่ทันใดนั้นทรัพย์ทั้งโอ่งพร้อมทั้งร่างของไอ้เวกก็จมลึกลงไปในกระถางทองโอ้แล้วเศษดินปากหลุมก็ไหลพลูลงกลบร่างเจ้าเวกท่ามกลางความตกตะลึงของไอ้แมนกับไอ้ชินอย่าโอ้พลันก็ปรากฏร่างของนางปีศาจส่งเสียงหัวเราะก้อง เวอไอ้แมนกับไอ้ชินกลัวจนสุดขีดต่างพากันกระโจนหนีลงน้ำว้าแมนกับชินตะเกียกตะกายว่ายน้ำหนีอย่างสุดแรงเกิดเพื่อไปให้พ้นจากที่นั่นแต่อนิจจาคนทั้งสองว่ายวนเป็นวงกลมอยู่บริเวณนั้นนั่นเอง โอ้ยอย่ากลัวแล้ว โอ้ยผีหลอกจนกระทั่งเช้าชาวบ้านก็พบไอ้ชินกับไอ้แมนจมน้ำตายเป็นผีเฝ้าทุ่งอยู่ตรงนั้นส่วนไอ้เวกยังไม่มีผู้ใดพบออดเท่านั้นที่รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนทั้งสามโธ่เวกไอ้เพื่อนรักเอ็งมันไม่เชื่อข้าไม่น่าเลยไปที่ชอบที่ชอบเถอะเวกคืนนั้นออดก็นอนหลับฝันเห็นเจ้าเวกในฝันมันบอกว่า ออดเพื่อนรักข้าต้องทนทุกข์ทรมานเฝ้าสมบัติแทนนางผีนั่น เอ็งมาขุดเอาไปเถอะข้าขี้เกียจอยู่โคนต้นก้ามปูนั่นมันทรมาน ออดสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวโธ่เวกเอ้ยข้าสงสารเอ็งเคยเป็นคนกลัวผีแต่ด้วยความสงสารเพื่อนอย่างจับใจเจ้าออดคว้าจอบตรงไปที่ต้นก้ามปูใหญ่แต่เวลานั้นแทบไม่น่าเชื่อออดฟันจอบไปที่ดินไม่กี่ทีก็พบโอ่งบรรจุสมบัติพร้อมกับศพเวกที่อยู่ก้นหลุมออดถึงกับน้ำตาไหลซึมโธ่ไอ้เวกไอ้เพื่อนรักมึงเหรอนั่น <laughs> ออดได้จัดการทำศพให้เพื่อนทั้ง3คนอย่างมโหฬารที่นาบริเวณต้นก้ามปูออดได้ซื้อเอาไว้แล้วสร้างวัดขึ้นพร้อมกับเชิญหลวงพ่อองค์หนึ่งมาเป็นเจ้าอาวาสเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เพื่อนด้วยทรัพย์ผีเฝ้าโอ่งนั้นนั่นเอง